สวัสดีค่ะ พบกับช่องเลิฟตงตงเบสแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราพามาชมคลิปน้องเบส ดูละครวันทองตอนจบนะคะทำไมน้องเบสถึงร้องไห้มารับชมคลิปกันเลยค่ะ
จะช่วยชี้ทางพี่ ให้พี่กลับมาหาเจ้า
ใครร้องไห้
เธอร้องไห้
อืม
นี่ทำดีมาก เอาตัวอย่างพ่อนะลูก เอาตัวอย่างพ่อนะ โอเค
รับชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เลิฟตงตงเบสแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ